สายลมพัดใจ ให้สอหา ที่พัดมาและพาฉันไป ไกลไกล ไม่กลัว จะอยู่ไหน แต่หัวใจจะไปให้เจอ ไม่ว่าวันที่ฟ้าจะมัว จะไม่กลัวปัญหาใดแดดจะร้อนจะเหน็บจะหนาวจะเปียกจะปอนกับฝนที่เย็นหัวใจ ต้องไปให้ถึงปลายทาง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiRacing ฮะวันนี้เรามากันแถวบางนาแต่แน่นอนที่สุดเรื่องของรถไฟฟ้าปีนี้มาแรงมากๆ ต้องบอกเลยว่าแรงจริงๆแรงถึงขั้น เราน่าจะเห็นเป็น คันนี้แต่เอ้ยทำไมเราต้องนึกถึงเทสลาแต่ตอนนี้ mini มีแล้วนะฮะ mini ไฟฟ้า pure ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนที่สุดเราต้องมาพูดคุยกับเจ้าของดีกว่าครับพี่ซิสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แหมวันนี้มีโอกาสดีได้มาลองก่อนเลย
<laughs> โอเค
มาลองดูว่า
เอาเลยครับ
เอ๊ะอย่างรถไฟฟ้าเองทำไมพี่ซิถึงมองรถไฟฟ้าตัวเป็น mini พี่
เอ่อผมเนี่ยใช้ตัว ไอ แปด ตัวประทุนมา สอง ปี
ครับ
แล้วก็ติดใจมากเลย
ฮะ
คือรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่า ถ้าใช้ในเมืองเนี่ย เอ่อ เหมาะกับ บ้านเรามาก เพราะบ้านเรารถติด
ครับ ครับ
นะฮะ เอ่อเวลาผมขับตัว ไอ แปด เนี่ย ในเมืองเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าไม่เครียด
ฮะ
เนื่องจาก มันเงียบ
ครับ
พอมันเงียบปั๊บเนี่ยเพลงเพราะ ได้ยินชัดแจ๋วหมดเลยทุกทุกโน้ต
<laughs> ครับผม ได้ ทุกอิริยาบถของเครื่องดนตรี
อ่ะใช่ใช่ทุกโน้ตใช่ แล้ว มันไม่มีอะไรรบกวนเครื่อง ตัวรถสั่นต่างๆนานาเนี่ย มันไม่รบกวนเลยฉะนั้นมันมันไม่รู้สึกว่าก็นั่งอยู่บ้านฟังเพลงอ่ะ
แน่นอนที่สุดบางคนบอก เอ้ยแล้วรถไฟฟ้าจริงๆแล้วแอร์มันเย็นไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อผม ผมเคยต้องจอดรอเพื่อนไปซื้อของเนี่ยตอนแรกนึกว่าสัก
ฮะ
ห้าหกนาที
ครับ
จอดรออยู่สี่สิบนาที ก็เปิดแอร์
ครับ
โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง
โอ้โฮ
ติดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ปรากฏว่ามันก็กินไฟไปแค่ประมาณสัก สี่กิโล
อือฮึ
ซึ่งซึ่งมันก็ไม่เยอะ แล้วมันจุดดีของมันก็คือว่า เอ่อสมมติเราจอดรถตากแดดเนี่ย
ครับ
แล้วเรามันร้อนมากอ่ะก่อนจะมาขึ้นรถเนี่ยเราก็สั่งทางแอปให้มันเปิดแอร์รอรอเราได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเอ่อเทคโนโลยีใหม่ซึ่งผมคิดว่าต่อไปเนี่ยมันต้องมา
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ผมยอมรับว่าแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะเอ่อยังไม่สมบูรณ์
ครับ
นะฮะแต่ก็เอ่อยอมที่จะจ่ายเพื่อใช้เทคโนโลยีก่อน
ครับ
แล้วก็ว่ากันไป
แน่นอนที่สุดอย่างที่บอกนะครับว่า การจ่ายก่อนมักจะได้เปรียบเรื่องของใช้ก่อน
อ๋อแน่นอน
แต่ที่สำคัญกว่าก็คือตอนนี้เราต้องถามถึงเรื่องระยะแรงกิโลครับพี่
เอ่ออย่างนี้ครับคือตัวนี้เนี่ยเท่าที่เขาเคลมมาจากโรงงานเนี่ยมันตกประมาณสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าโล
สองร้อยกว่าโลแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเอาความเป็นจริงเนี่ยผมว่าประมาณสักร้อยห้าสิบเท่าที่ประสบการณ์นะเพราะคันนี้เนี่ยผมเพิ่งรับมาได้ประอาทิตย์เดียว
อืม
ก็วิ่งไปประมาณสามร้อยโลเองนะฮะแต่ประสบการณ์เนี่ยผมคิดว่าคาดว่าประมาณประมาณร้อยห้าสิบโลมันมันอยู่ตรงที่ว่าคุณตีนหนักหรือว่าตีนเบาด้วยแหละ
<laughs> อันนี้คือเรื่องสำคัญ
ถ้า อ่าใช่คือถ้าคุณตีนหนักแล้วคุณใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะอยู่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยซึ่งผมรับได้อะเพราะว่าเพราะว่า
ครับ
ไอ แปด ผมเนี่ยนะสองปีเนี่ยผมใช้ไป เก้าพัน โล
โอ้โห น้อยมาก
เก้าพัน โลเนี่ยผมเติมน้ำมันไปทั้งหมดเอ่อสี่สิบลิตรคูณสี่
อือ
ร้อย ร้อยหกสิบลิตร
ร้อยหกสิบลิตร
เนื่องจากผมใช้ในเมืองเป็นส่วนใหญ่
ครับ
วิ่งเนี่ยไม่เกินเอ่อหกสิบเจ็ดสิบโล
อืม
นะเพราะว่า ไอ แปด เนี่ยมันวิ่งได้ประมาณสี่สิบโลโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ครับ
นะแต่ต้องไม่ขี้เกียจที่จะเสียบปลั๊กเวลาถึงบ้าน <laughs> นั่นแหละคือปัญหา
<laughs> ก็คือคันนี้ก็คือวิ่ง maximum คือ เอเวอเรสต์แบบชิวๆสองร้อยโล
คิดว่าชิวๆได้สองร้อยโลได้
สองร้อยโล แล้วต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ใช่ เอ่อตอนนี้เนี่ยผมใช้ตัวชาร์จที่ติดมากับรถซึ่งค่อนข้างช้ามาก
ครับ
มันประมาณ สองจุดสี่ กิโลวัตต์
ครับ
เอ่อ ไอ แปด เนี่ยผมชาร์จเต็มหมดเลยเนี่ยประมาณประมาณสิบชั่วโมงซึ่ง ไอ แปด เนี่ยแบตมันแค่ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด กิโลวัตต์มั้ง
ครับ
คันนี้เนี่ยแบตมันประมาณสาม สามสิบกว่ากิโลวัตต์ผมคำนวณมานะ
ครับ
สามสิบชั่วโมงถ้าใช้ที่ชาร์จที่เขาติดมาให้แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัว
ครับ
wall box
ครับ
ซึ่งมันก็คัดลงมาโอ้โหเยอะลงมาเหลือประมาณสัก เจ็ดแปด ชั่วโมงได้มั้ง
ครับ
เวลาหมดเลยแต่อย่างนี้ไงคือเราต้องมามองว่ารถเนี่ยมันไม่ได้เอามาใช้ทางไกล
ครับ ในเมือง
ถูกไหมทางไกลถูกไกลเราก็เอารถอื่นไป
ครับ
อันนี้คือใช้ในเมืองจากบ้านไปออฟฟิศออฟไปฟิตเนสไปตลาดไปอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันก็วิ่งผมว่าเฉลี่ยห้าสิบกิโลสำหรับผมนะ
ครับ
ใช่ไหมงั้นพอผมถึงบ้านปั๊บผมก็เสียบชาร์จ
อ่า
มันจะ take สิบชั่วโมงก็ช่างมันอ่ะพรุ่งพรุ่งนี้ไม่เต็มอ่ะผมก็ยังใช้ไม่ไม่ครบถึง
ครับ
ร้อยกว่าตามที่เขาต้องเขาเขาให้ ยกเว้นแต่วันไหนผมเออวันนี้อย่างสมมติวันนี้เนี่ยผมไปเยอะ วันนี้ผมชาร์จมาเต็มเลย แล้วผมกะว่าวันนี้คงเกือบเกลี้ยง
ครับ
อาจจะผมผมผมมีโปรแกรมวิ่งประมาณร้อยห้าสิบโล
ร้อยห้าสิบกิโล
วันนี้วันวันวันนี้
โอ้โห
ร้อยห้าสิบโล ก็เลยเลยวันนี้ชาร์จมาเต็มแล้วก็จะ test ด้วยว่าเป็นยังไงแต่ผมเป็นคนตีนหนักอะ อดกดไม่ได้ เมื่อเช้าว่าจะขับชิวๆมานะ ก็กด ร้อยห้าสิบ ไอ้คันนี้ maximum top speed ได้ ร้อยห้าสิบห้า เองนะ
อ๋อร้อยห้าสิบห้าเองเหรอครับ
ร้อยห้าสิบห้า เองใช่ ซึ่งซึ่งจริงแล้วมันมันเป็น city car
อ่าครับ
คือมันไม่ใช่รถ รถวิ่งทางไกล รถวิ่งเร็วอะโอ้แต่ขอโทษนะ ผมบอกกันเลยนะ
ศูนย์ถึงร้อย
ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ประมาณ เจ็ดจุดสาม วิ
เจ็ดจุดสาม
นะฮะแต่ศูนย์ถึงสามสิบสิ มันเร็วชิบหายเลย
เร็วชิบหายเลย
เร็วชิบหายเลยกระทืบปั๊บนี่มันพุ่งอย่างกับจรวดเลย
โอ้โห โห
เอาง่ายๆ ไอ แปด ผมเนี่ยนะ
ครับ
มันมีทั้งไฟฟ้า
ฮะ
ร้อยสี่สิบ กว่าม้า เครื่องยนต์อีกประมาณ
ครับ
สองร้อยสามสิบ กว่าม้า
ครับ
นะตอนแรกผมคิดว่าใช้ในเมืองเนี่ยมันต้องใช้คู่กัน
ฮะ
ไม่นึกเลยว่าแค่ไฟฟ้า ร้อยสิบ สี่สิบ กว่าม้าเนี่ย มันคล่องตัวมาก
นี่คือแค่ร้อยสี่สิบม้า
เนื่อง เนื่องจากแรงบิด
ครับ
เต็มของมันเนี่ยมาที่หนึ่งรอบ ถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณคุณกดไปเนี่ยคือมันพุ่งทันทีเลยฉะนั้นอยู่ในเมืองเนี่ย
ครับ
ผมว่าขับดีกว่ารถน้ำมันอีก
แสดงว่า
ขับดีกว่าซุปเปอร์คาร์อีก
แสดงว่าเขามีโหมดในในหลายหลายโหมด
ไอ้โหมดเนี่ยมันมันมีหลายโหมดอยู่แล้ว อันนี้มันจะมีสี่โหมด ธรรมดา
ครับ
Green
ครับ
แล้วก็สปอร์ต
Green กับสปอร์ต
นะแล้วก็ลงมาเป็น Green plus Green ต่างๆลงมาเนี่ยนะแต่ผมก็ใส่สปอร์ตตลอด
อ๋อ <laughs> แน่นอนที่สุด
คือ คือคือสปอร์ตเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเวลาเรากดคันเร่งไปเนี่ย
ครับ
มัน response เร็วขึ้น
ครับผม
แล้วก็เราชินไง
ครับ
ก็ต้องโหมดสปอร์ตแหละ
พี่ซิดเองก็เป็นคนที่ชอบค่อนข้างอย่างซุปเปอร์คาร์เอง
ครับ
ก็ขับทุกอย่างขับหมดมีเยอะ ต้องแอบบอกว่ามีเยอะ อันดับอันดับต้นๆเลยทำไมต้องเป็น mini
ทำไมต้องเป็น mini เหรอผมนี่จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมชอบ mini มาตั้งแต่เด็ก ๆ นะ
ครับ
ชอบ mini ตั้งแต่ตัวคลาสสิกเลย นะเอ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบรถ
ครับ
<coughs> ผมเนี่ยได้ เลือดจากคุณแม่มาเยอะ <laughs> บ้ารถเหมือนคุณแม่
<laughs> ครับ
นะ แล้วก็ mini เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทรงอมตะ นะผมว่ามันเป็นทรงอมตะ แล้วก็มันคล่องตัว
ครับ
คือ ให้ตัวยาวกว่านี้ผมก็ไม่อยากได้
ครับ
ผมอยากได้ตัวสั้น ไอ้ตัวสั้นเนี่ยเวลาคุณไปจอดคุณลองดูสิ
ฮะ ครับ
บางที่รถอื่นจอดไม่ได้ คันนี้มันจอดได้หมด่
ใช
นะแล้วทรงมันก็สวยอมตะ
ครับ
นะจริงๆเนี่ยผมดูระหว่างตัวนี้กับ Honda E
อ๋อ
Honda E น่ารักมาก
ครับ
ผมบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลย
ครับ
นะฮะแต่ range มันต่ำกว่าตัวนี้
อืม
แล้วอันนี้ ความรู้สึกส่วนตัวนะ ข้างในอ่ะมันไม่ใช่สไตล์ผมอ่ะ
ครับ
ไอหน้าจอที่กว้าง
ยาว
panoramic ยาวเลยเนี่ย
ครับ
ข้างในเป็นไม้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ไม่ใช่สไตล์ผมอ่ะ
อ่าฮะ
คือถ้าเอามาก็ต้องเปลี่ยนอ่ะ
<laughs>
ไม้ก็ต้องเป็นอย่างอื่นไปอ่ะนะสำหรับผมนะแต่ผมชอบ
ฮะ
Honda E เพราะว่ามันขับหลัง
อ๋อ
สี่ประตู
ครับ
เวลาคุณจะเปิดไว้ของเนี่ยคุณเปิดง่ายไม่เหมือนตัวสองประตูคุณต้องพับเบาะ
ครับ
แต่ยังไงก็ตาม overall ผมแล้วก็เลือกตัว mini นี่แหละ
แอบถามว่าตัวนี้ขับหน้าขับหลังครับ
ขับหน้า mini ไม่มีขับหลังอยู่แล้วยกเว้นบางตัวที่มันขับสี่
อ๋อ ครับ
นะแต่ตัวนี้ขับขับหน้าอยู่แล้วล่ะ นะ
อืม
แล้วก็เอ่อ ผมเนี่ยพยายาม คันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมขอโทษผมไม่ได้ซื้อ MINI Thailand ยังอยากจะอุดหนุนเขา นะแต่ผมพยายามเข้าไปติดต่อเพื่อที่จะซื้อเนี่ย โอ้คิวยาวมาก
ยาวเยียดเลย
ยาวเอียดเลยนะ
รอรับรถปีหน้าเลยมั้งครับ
ใช่ยาวเอียดเลยแล้วก็สเปคเนี่ยไม่มีเลย
อ่ะฮะ
ของเขาคือสเปคเดียวสีเทาขาว
แสดงว่านี่จิ้มสเปคมา
อันนี้จิ้มสเปคมา
มีอะไรบ้างครับพี่
mini เนี่ยที่ออกมาเนี่ยอย่างเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีสามเลเวล
ครับ
จะมีเลเวล base เลเวลกลางแล้วก็เลเวลสูงสุด
ครับ
สูงสุดเนี่ยที่เห็นชัดๆก็คือเบาะหนังหมด
อ่ะฮะ
นะฮะหลังคาเป็นกระจกไฟฟ้าเปิดได้
อ่ะฮะ
มี Head Up Display
อ่ะครับ
เครื่องเสียง Harman Kardon
อ่ะฮะ
หน้าจอกลางที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
เอาเอาคร่าวๆนะเอาคร่าวๆแล้วก็สีเนี่ยมันเลือกได้มากกว่า
ครับ ครับ
ล้อเลือกได้มากกว่าอย่างล้ออันเนี้ยก็คือเฉพาะของเลเวลสาม
ครับ
เลเวลสูงสูงสุด
ครับ
แล้วก็เผอิญผมโชคดีมีมีน้องที่น่ารัก รู้จักกันมานานอุดหนุนเข้ามาเยอะเป็นคนจัดการให้ผม
อ๋อ
ครับ
ราคาครับพี่
ราคาเหรอราคาตัวเนี้ยมันเปิดไว้ที่ประมาณสองหกสองเจ็ด
สองหก
ซึ่งราคาเดียวกับตัว Honda E
อ่า
นะฮะยังไงยังไงเนี่ยถ้าเกิดสนใจนะตอนเนี้ย ทาง Spider Import เนี่ยซึ่ง
อ๋อสไปเดอร์
อ่าซึ่งผมซื้อเขามาหลายคันแล้วเนี่ย
ครับ
คันเนี้ย เข้ามาเป็นคันสีแดง
ครับ
คันแรกแล้วอาจจะไม่มีหรือมีผมก็ไม่ทราบแต่ตอนนี้จะมีเข้ามาอีกหลายคัน
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นสีเขียวสีเทาสีอะไรเนี่ยนะฮะประมาณสิ้นสิ้นเดือนนี้แหละ
ครับ ครับ
นะฮะถ้าสนใจก็ ติดต่อที่ Spider Import บางนาได้เลย
ครับ
นะครับ
แหมต้องบอกเลยว่า วันนี้สุดยอดมากๆฮะเราได้เห็นรถเป็นเรียกว่าไฟฟ้าเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่สำคัญต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเราไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้โลกจะเปลี่ยนไปถึงของไฟฟ้ากันแล้ว
ใช่ใช่
อนาคตเราจะเป็นยังไงเราต้องติดตามแต่ที่สำคัญ
ผม ผมขอฝากนิดหนึ่ง
ครับ
นะถ้าเกิดทางราชการเนี่ย ดูอยู่นะฮะอันที่หนึ่งเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยภาษีเนี่ยก็หายไปเยอะ แต่ผมคิดว่าภาภาษีนำเข้าเนี่ยควรจะต่ำมากๆกว่านี้นะฮะเอ่อกระตุ้นให้คนเอามาใช้
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดคนในกรุงเทพเนี่ยหรือในเมืองใหญ่ๆเนี่ยมาใช้รถไฟฟ้าสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าไอ้มลพิษ สองจุดห้า เนี่ย
หมด
หายไปเยอะเลย
ใช่ครับ
นะเกือบจะหมดด้วยซ้ำไป
จริง
นะฮะอันที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ยปัญหาเลยเนี่ยก็ก็คือเรื่อง charging station ผมว่าควรจะสนับสนุนให้คนลงทุน
ครับ ครับ
นะแล้วก็ชาร์จเนี่ยง่ายเอ่อ simple มากขึ้น
ครับ
อันที่สามเลยเนี่ยผมมีปัญหามาก บ้านผมเนี่ยขนาดเป็นไฟ สามสิบ หนึ่งร้อย
อะฮะ
single phase แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วผมจะไปขอไอ้ตัวเอ่อ home box ซึ่งอาจจะเป็นจุดเจ็ด something วัตต์
ครับ
เพื่อที่มาติดเนี่ย ตอนนี้ไฟผมไม่พอ
ฮะ
ไฟผมไม่พอปั๊บเนี่ยผมต้องไปทำการหลายอย่างนะฮะ
ขอ ขอเพิ่ม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ขอเพิ่มเนี่ยก็ยังไม่แน่เลยแต่สิ่งหนึ่งแล้วผม
ครับ
อันนี้ความคิดผมนะ ถ้าเกิดคุณซื้อไฟฟ้าปั๊บเนี่ย แล้วคุณจะติดไอ้ตัว wall box ปั๊บเนี่ย home box ปั๊บเนี่ย คุณน่าจะ apply for meter ต่างหาก
ครับ
เพื่อใช้กับรถไฟฟ้า
อา
แล้วผมว่ามันจะง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ
นะฮะไม่ผมผมผมไม่รู้ว่าทำตามกฎหมายทำได้ขนาดไหนนะฮะแต่ผมว่าถ้าเกิดเข้าไปดูตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันจะช่วยกระตุ้นให้คุณใช้
ฮะ
บางแห่งเนี่ยคุณสามารถชาร์จไฟฟรีได้ ห้าพัน หนึ่งหมื่นกิโล อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นการกระตุ้นของรัฐบาล
อา ครับ ครับ
รถไฟฟ้าตอนนี้ภาษีมันก็ถูกกว่ารถเบนซินอยู่แล้ว
ครับ
นะแต่มันก็ยังไม่มากพอ
ครับ
นะผมว่ามันควรจะเข้ามาในในราคาที่ใกล้เคียงกับที่ซื้อขายเมืองนอก
ครับ
นะเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้น
ครับ
ให้คนเนี่ยหันกลับมาใช้รถพวกนี้มากขึ้น
ครับ
นะ
ครับผม ต้องบอกเลยสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่ซิดของเรามากที่นำรถ mini น้อยแดงมอเตอร์ ต้องเรียกว่ารถถ่าน <laughs> ถ้าถ้าเราแซวกันเรียกว่า
รถถ่านรถแบตรถแบต
รถแบต แต่บางทีเราชอบแซวกันว่าเป็นรถถ่าน
อ่า
รถแบตเตอรี่นะฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแน่นอนครับ คนเริ่มหันมาใช้แบตเตอรี่กันเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอขอบคุณพี่ซิดที่ให้นำรถมาให้เราได้ดูกับเพื่อนๆทางบ้านได้ดู ไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ยังไงถ้าเกิดคนอยากติดตามเรื่องของกลุ่มรถต้องติดตามที่ไหนยังไงดีครับพี่
เอ่อกลุ่มรถเหรอครับ จริงๆตอนนี้เอ่อผมเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มนะฮะอันที่หนึ่งเลยคือคือกลุ่มเลนไดร
ครับ
กลุ่มเลนไดรเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้ Porsche เป็นหลัก
ครับ
นะฮะเรามีการออกทริปเอ่อปีละสองครั้งนะฮะแล้วก็เจอกันเอ่อเกือบทุกวันอาทิตย์นะครับและกลุ่มหนึ่งที่เอ่อที่อยากแนะนำก็คือกลุ่ม
ครับ ครับ
โซ จี ที
ครับ
นะ โซ จี ที นี่ก็คือฟอร์มขึ้นมาเป็น Founder Member สามสิบเก้า คัน
ครับ
นะสามสิบเก้า คนแล้วก็เรารวมตัวกันเนี่ยเอ่อเพื่อขับรถอย่างอย่างเป็น gentleman
ครับ
นะฮะแล้วก็รวมตัวกันเพื่อช่วยสังคมด้วย นะครับฝากติดตามด้วยด้วย
ครับผมขอบคุณพี่ซิดมากคร
ยินดีครับยินดีครับ
ับขอบคุณครับ วันนี้อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไทยเรสซิ่งด้วยกันแล้วเจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับบ๊ายบาย